นี่หามาแก่มาถอนเนี่ยหาไปเก็บ
ปวดหัวอยู่นี่
เก็บ
น่าสนุกมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ แม่แก้วพามาร่วมบุญงานแห่กฐินค่ะ วัดบ้านดงใหญ่ค่ะ
มันหมายใจปองจะได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชม คงสั้นทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮฮา จากงานมาก็มีเวลา เราคุยเราพาเจ้าคุยเดินเล่นลงเท้าเอ็นเอ็นเดิน ตามคันนาเขียวเหลืองเหลืองลงข้าวรวงสีทองบอกไว้ชูช่อ นั่นทำใจละเอ็นใครยกย่อเสียต่อไปสีซอ เพลงตลก มันหมายใจปองจะได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชม
สวัสดีค่ะแม่แก้วสตอรี่ค่ะ
เนาะถ้าเราเราเป็นเจ้าภาพอยู่ผมว่า
คลิปนี้แม่แก้วพามา
เออเกิดชาตินี้ก็ไม่ได้เป็นหรอก
ร่วมบุญงานกฐินนะคะร่วมบุญเอ่อกฐินสามัคคีของวัด
นะเออไม่มีเงิน สองแสนสามแสนแล้วเขานี่ไม่ได้เป็น
บ้านดงใหญ่ค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในค่ะ
แต่ทุกวันนี้มีเท่าไรก็ได้นะครับมาร่วมเป็น บุญเป็นกุศลร่วมกัน
มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
นะครับ ก็คือการกฐินสามัค
สิบนิ้วพนมก้มกราบสวัสดีแขกที่มาที่นี่มากหน้าหลากหลายดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย ท่านที่มาชมเที่ยวโคราชบ้านฉัน ท่านที่มาชมเที่ยวโคราชบ้านฉัน คงสนุกสุขสันต์เบิกบานสำราญใจ จะว่ากลอนทำนองเพลงทองลานสาวยาโมจิมา รำอวยชัย ดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไยจิมารำอวยชัย เอ่
อาลำบอกแล้วจะลำไปกระทายฉันเด้อ
แม่สาว แม่ยาสิมาว่าอวยพรแต่งตัวนาสะอ่อนมาอวยพรให้ท่านทุกคน พรให้ท่านทุกคนที่รำทำนองเพลงโคราชประกาศออกอวยชัยขอให้ท่านจงสุขสบายโรคภัยอย่าเจอเจอ ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยชัยชัยยาชัยชัย
อยู่ลมๆหน่อยค่ะ <laughs> เป็นคุณครูเหรอคะ เป็นอาจารย์ไหม หรือว่าผู้ใหญ่
ผมจะเอารูปเวลาไปทำเสือทำอะไร
มาจากบ้านน้องไผ่ค่ะ
เหรอ
ลูกศิษย์อาจารย์ยาว <laughs> มา
เนี่ย
มาทำเพจแล้วก็ทำช่อง YouTube ค่ะ
เนี่ยเออ
เดี๋ยวก็โปรโมทให้ค่ะ ให้เข้ามาท่องเที่ยวเวลามีงาน เมื่อคืนนี่มีงาน เอ่อเขาเรียกบวงสรวง บวงสรวง เขาเรียกอะไรคะท้าวสุวรรณ
ท้าวเวส ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะท้าวเวสสุวรรณเมื่อคืนนี่
จานยาวเนี่ย
ค่ะ แต่คนคน
คนหลายมา
คนไม่ค่อยเยอะเมื่อคืนนี่ แบบว่ากระทันหันนะคะ
วันนี้เขามีลิเกไงเวลา
เมื่อคืนนะ ค่ะ
มีลิเกเวลา
อ๋อ วัดสวยเนาะยังไม่เคยมาถ่ายเลยค่ะ เห็นเห็น เห็น เห็นเขาลงเพจนะคะ เคยมาอยู่แต่เมื่อก่อนไม่ได้ทำ <laughs> ไม่ได้ทำคลิป กลุ่มสตรีแม่บ้านอสม ของ ของบ้านดงใหญ่เนาะ สตรีแม่บ้าน อสม รำได้สวยงามมากเลยค่ะ
อ้าว
ฝากติดตามเพจดงใหญ่ด้วยนะคะ
สามสี่ห้า
วัดสวยงามมากเลยค่ะ เชิญมาท่องเที่ยวได้นะคะ ที่ เอ่อ วัดดงใหญ่เนาะ ตำบลดงใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาถูกไหมคะ จัดงานลอยกระทงไหมคะ
ผู้ใหญ่เตี้ยเนาะ
ค่ะ
น้องไผ่
ค่ะ
ฝากความคิดถึงนะบอกสสแดงถามหา
อ๋อ มาสสแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามคนน่ะน่ะ น้องไอ้เงาะไง
สสสมบูรณ์ไหมคะ
ส
ไม่ใช่
สสจรูญพงศ์
จรูญพงศ์
สมบูรณ์เป็นสจ
อ๋อ สสสมจรูญพงศ์
เดี๋ยวเราถ่ายได้เราจะไปมอบรางวัลให้เขาสสจรูญพงศ์พันศรีนคร
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงเฟซค่ะ
สสแดงพิมาย
ฮะ
สสแดงพิมายเขาจะรู้ ชื่อชื่อจริงมันยาวบ้านนอกไม่รู้จักหรอกบ้านนอกก็เรียกแต่สสแดง
ค่ะ สสจรูญ
จรูญพงศ์
จรุนพงศ์
พันศรีนคร
พันศรีนคร
พ่อสจบอย
จรุนพงศ์ โอ้ สวยสวยค่ะ
เปิดแล้วนะครับรางวัลใหม่ๆรอมากเลย นะครับเปิดแล้ว
ฮะ
รถได้รับแจ้งแล้ว ห้าโมงนะครับเป็นการ
แม่แก้วพามาชมนะคะ
เราจะได้ตั้งขบวนนะครับแห่รอบวัดหนึ่งรอบ
เอ่อ วัดบ้านดงใหญ่ค่ะจัดได้ใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเข้าพักในวัดเรา ขึ้นไป บนศาลาการประเรียนชั้นบน เนาะหลังจากนั้นพี่น้องมาครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
<laughs> ต่อกฐิน
ก่อนจะออกไป แห่นั้นพี่น้องก็มาช่วยกันถือข้าวของนะครับส่วนที่พี่น้องครอบครัวที่เป็นนำรถกระบะรถ
กฐินสามัคคี พอดีต่อยอดข้างล่างแล้วไม่รู้ว่าถ้าใส่ข้างบน <laughs> มาจากบ้านน้องไผ่
นะครับคือ นะครับอย่าลืมลงนะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ต้องไปเห็นดูไม่ปัดไม่กวาดพี่น้องนะครับเออที่จะอยู่ข้างหน้าพี่น้องก็เตรียมตัวเนาะเออแต่พี่น้อง ขบวนกฐินนะครับก็แห่มายังจุดหมายแล้วถึงจุดหมายแล้วนะครับก็ชวนพี่น้องนะครับขึ้นไปยังศาลาการประเรียนชั้นสองนะครับได้เลยนะครับเราไปอยู่พักหายเหนื่อยหายร้อนกันก่อน นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ ประกอบพิธีตามลำดับนะครับที่ทางเจ้าภาพได้กำหนดเอาไว้ เขาบอกว่ามาทางศาลาหน่อยหนึ่ง โอ้ยหนาจะเอาจักสองหลอดเนาะ
บ้านใหญ่ค่ะ บ้านใหญ่ตอนนี้ก็แห่กฐินมาถวายแล้วนะคะ
เรียกสนุกดี
ขึ้นวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อาเชิญข้างบนนะครับเชิญข้างบนกินน้ำกินท่าก่อน นะครับกินน้ำเย็นก่อน ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็กินได้เลยเด้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวบริการพี่น้อง
จากไป ต้องเจอ
มาเป็นซองเลย รอบเลย โอ้โหรับเย็นๆจะขับเลยเนี่ย
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
เอาเชิญพี่น้องข้างบนได้เลยนะครับบนศาลา
เป็นบุญกฐินที่
น้องสถานที่เราก็
ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ เป็นวัดสุดท้ายแล้วปีหนึ่งมีหนเดียวค่ะ เป็นด้านบนค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ